หากต้องการเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำร้านจอห์นชาวไร่ สะดวก ปลอดภัย เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รองรับการชำระเงินด้วยเหรียญ ยู เอส ดี ที
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน ที เอช คลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อร้านค้า Money Man ตั๋ว Money Man อะไรประมาณนั้นนะนะ เอ่อ ในบรรดาของนะครับในบรรดาของที่เรา ได้มา จะได้มาทางไหนก็แล้วแต่นะครับแกะกล่องอะไรพวกเนี้ย มันจะมีไอเทมบางชิ้นที่สามารถ เทรดได้ ไอเทมที่เทรดได้เนี่ย คุณจะต้องดูดีๆนะครับก็คือเวลาเราได้ของใหม่มาเนี่ยมันจะขึ้น new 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 แล้วมันจะแถบคาดเนี่ยมันจะทับคำว่าเทรด เราต้องกดเข้าไปเราจะรู้ว่าเทรดได้เปล่าวะเนี่ยมันจะขึ้นทางขวาบนนะครับเทรดได้ไหม บางทีกล่องเทรดไม่ได้อ่ะเราก็ต้องมาดูว่าแกะกล่องมาแล้วเนี่ย ได้ได้ของข้างในเทรดได้หรือเปล่า เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่มีนะครับแต่ว่าผมเก็บของที่มันเทรดได้ไว้ชิ้นหนึ่งเอาไว้ดูเป็นตัวอย่างก็คือชิ้นนี้ เห็นไหมว่า ของที่เทรดได้เนี่ย มันจะบอกว่าโอเคเทรดได้แล้วมันจะมีสว่าง มันจะมีสว่าง M ถ้าสว่าง M คือซื้อขายที่ร้าน Money Man ได้ ถ้า ถ้าตรงนี้เนี่ยสว่างตรงนี้สามารถตั้งร้านขายได้ตรงนี้ พวกตั้งร้านขายได้ก็จะเป็นพวก ผลผลิตนะครับผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยพวกนี้ชัวร์ๆว่าตั้งขายได้แน่นอนเนี่ยฮะ มันนี่เนี่ยอย่างเงี้ย Money Man จะ ทึบๆเราตั้งร้านก็จะสว่างนะครับสินค้าบางชนิดนะสินค้าบางชนิดก็สว่างคู่เลย Money Man ก็ได้เทรดตามร้านก็ได้ นะครับ อ่าทีนี้พอเราได้พอเราได้สินค้าที่เทรดได้มาเนี่ย เราก็ไปที่ร้าน Money Man ตัวนี้ การใช้บริการจะมีขายกับซื้อมาดูขายก่อน ไม่ว่าคุณจะตั้งขายอะไรก็ตามมันจะถูกกำหนดราคามา เนี่ยประมาณเนี้ยขายไม่ขายอ่าถ้าขายก็ขายครับ ขายไปเราจะได้ตั๋วมา ด้านบนคือตั๋วที่ผมมีอันนี้คือที่จะได้เพิ่ม พอขายปุ๊บ เราก็จะได้ตั๋วมา แล้วเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันซื้อ ฟังก์ชันซื้อเนี่ย มันก็จะเอาอิเล็กเคขะที่มีคนขายเข้าไปนั่นแหละเอามาวางขายให้เราโดยที่มันจะ ขายเป็นไดอานะครับ ในส่วนนี้เนี่ยตามที่ผมเข้าใจนะถ้าถ้าผิดก็ขออภัยด้วย ผมเข้าใจว่าไม่มีผู้เล่นคนไหนได้ไดอาตอนเราขายเนี่ยคือเราได้ตั๋ว Money Man ละ แต่ไดอานี่คือเป็นระบบระบบเกมเป็นเกมดึงออกจากระบบ ซึ่งราคามันก็ราคาบนฟ้าผมบอกเลย ที่ที่มีการจ่ายจริงๆก็คือไออ่า skill สำคัญสำคัญยกตัวอย่าง Blink ยกตัวอย่าง Blink ถ้ามีมาขายนี่คือ มีคนยอมควักจ่ายครับเพราะว่ามันเป็น skill ที่เหนือชั้น อื่นๆก็เช่นกันนะครับ ซื้อได้ แต่อันนะไม่รู้จะมีใครซื้อป่ะนะเอาละทีนี้พอเรามาดูตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็มาดูว่า เอ้ย อุตส่าห์ได้ตั๋วมันนี่แมมมาเนี่ย ซื้ออะไรดี ก็ต้องมาร้านมันนี่แมม ร้านมันนี่แมมจะมีของอยู่ตามนี้ครับ นี่เลย ของที่น่าซื้อมากๆ ชัวร์ๆเลยนะครับ คืออันนี้ผมมองว่าถ้าคุณมีตั๋วมันนี่แมมน้อยนะ ซื้ออันนี้ให้ได้ ออร่า ออร่ามูลสตาร์ครับ ตัวนี้ มันสามารถเลือก เลือกได้หนึ่งชิ้น แล้วก็ซื้อได้ห้าครั้งนะครับ ก็คือซื้อได้ห้า star แหละ ก็มาซื้อ ขาดอะไรก็มาซื้อนะครับ ซื้อตัวนี้ เพราะว่าใช้ ใช้เยอะ แล้วก็หาได้น้อย ทีนี้ถ้าเงินเหลืออะไร ตะกร้ามันนี่แมมครับ ตะกร้ามันนี่แมมเนี่ยพอกดปุ๊บ พอกดปุ๊บเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าจะได้โถตรงนี้มาแล้วแกะเพื่อหาของข้างในนะ พอกดปุ๊บมันจะมาเลย ไม่ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็นี่นะครับ ไอ้นี่น่าสนใจเนี่ย กล่องของเล่นขั้นสูงนี่น่าสนใจมาก ถ้าเกิดว่าแกะออกมาเราได้ของเล่นระดับสี่ดาว หรือห้าดาวมาเนี่ย แจ็คพอตนะครับ ของดีมากๆ ดังนั้นก็ซื้อไปหนึ่งอัน แน่นอนว่าถ้าเหลืออีก สูตรเครื่องป้องกันกับสูตรอาวุธน่าซื้อครับ จริงๆก็คือคุณอยากซื้ออะไรแล้วคุณคิดว่ามันโอเคสำหรับคุณคุณก็ซื้อไปเถอะ แต่ที่แนะนำชัวร์ๆเลยคืออันนี้ ถ้าถ้ามีเงินนิดเดียวเอาอันนี้ ถ้ามีเงินมากหน่อยหนึ่งกับสองครับ ถ้ามีเงินมากอีกตามใจเลยครับ แต่ตะกร้ามันนี่แมมเนี่ย ผมผมซื้ออันเดียวพอนะครับ เพราะว่าพออันต่อไปเนี่ยมันมันสองมันสี่ร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อย งั้นก็จะประมาณนี้นะสำหรับระบบของร้านค้ามันนี่แมมขายยังไงซื้ออะไรดี ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ